สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 10 เลขขายดีงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 08 95 28 79 04 50 27 38 49 65 นำแม่จำเนียรลอตเตอรี่ เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้า 95 28 04 65 ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 08 79 50 27 38 49 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ